ขอขมา คุณพ่อคุณแม่ ที่รักของพี่ ธนพลทุกคนนะมันไม่มี ใครอยากให้สูญเสียอยากให้เกิดขึ้น ลูกผมผิดพฤติการมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ
เออ
คือถ้าแยกแยะให้ออกพฤติการไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
ยังไง
มัน เกิดขึ้นได้ตลอดอะ แต่ว่า อยากให้เกิดขึ้นไหม มันไม่มีหรอกพี่ ผมณเวลานี้เท่ากับผมตายทั้งเป็นแล้วอะ โซเชียลนี่กระทืบผมจมดินไปแล้วอะคือแยกแยะหน่อยวิเคราะห์กันหน่อยอะอย่างเช้ามาเนี่ย เกิดเหตุปุ๊บเช้ามา ผมพาลูกผมไปมอบตัว พฤติการมันไม่มีซับซ้อนเลยปุ๊บไปถึงก็พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
ไม่มีใบขับขี่
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ผ่าไฟแดง
ทรัพย์สินเสียหาย ผ่าไฟแดงไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ข้อหาก็ตามนั้นนะตามเหตุการณ์นะ ผิดผมยืดอกพาลูกไปยอมรับผิด ผิดและยอมรับผิดนี่ มันจะอยู่ในสังคมไม่ได้เหรอครับมันเป็นเรื่องแปลกเหรอ ผมยอมรับผิดทุกอย่างแล้วอะ ขบวนการทางโทษทางอาญาผมว่ามันก็เข้าตามกระบวนการทางกฎหมายไปแล้ว เพื่อนผู้ปกครองก็โทรมา ผมก็ไปเนาะผมก็ไปประมาณสักออกจากนี่ประมาณสัก 4 ทุ่มแหละ ผมหนักมาก
อืม
ผมเดินออกจากบ้านนี้ก้าวขาจะไม่ออกแล้ว
อืม
พาลูกแล้วก็เพื่อนลูกไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็พากลับมาบ้าน ก็นัดเช้ามาผมก็ตื่นเช้า พาลูกไปมอบตัว พนักงานสารวัตรก็แจ้งว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอดีบิดาผู้เสียหายกำลังเดินทางมา คุณพ่อก็ไปเจอหน้ากันวันนั้นคุณพ่อพี่ธนพลก็เจอหน้ากันวันนั้น
เจอหน้าวันนั้นเลย
ใช่ก็คุยกัน พาลูกทั้งสองคน ไปขอขมาไปกราบขอโทษแก
อ่า
แกก็พูดไม่มีอะไรแต่ผมเข้าใจแก เป็นผู้สูญเสียนะผมก็เข้าใจผมก็ยอมรับผิดก็บอกแกผมยอมรับผิดทุกอย่างผมขอโทษขออภัย แทนลูกทั้งสองสามคนด้วย
อ่า
แกก็ไม่ได้พูดอะไรที่จะทำให้ ลูกผมครอบครัวผมเสียหาย
อ่า
แต่ว่าสื่อโซเชียลเอาไปเล่นกันนี่แบบ
อืม
กระทืบผมจมดินนะทั้งที่ครอบครัวผู้เสียหายเขาไม่ได้พูดอะไรให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจเลยก็ถามเรื่องค่าใช้จ่ายเบื้องต้นงานศพ
อ่า
แกก็เล่าให้ฟังแถวพื้นที่เขา ต้องตั้งศพ 3-4 วันก็ประมาณ 200,000 แสนไปปลายถึง200,000อ้าวครับ ครับไม่เป็นไรนะงั้นผมจะหาเงินเตรียมเงินไว้ให้ผมแบบทำซื้อรถมาซื้อมาขายไป
อา
มาใช้สักพักก็เปลี่ยน
อา
ขายไปบางทีเสมอตัว ก็โอเคบางทีกำไรนิดหน่อย10,000 20,000ผมก็ปล่อย ก็ซื้อคันใหม่มา
อายุ15 ปีไม่มีใบขับขี่แล้วให้ลูกชายขับไปถึงโคราชเหรอ
เขาเรียนอยู่โคราชนะครับวันเกิดเหตุเขาก็อยู่กับเพื่อนทำการทำงานเพื่อจะสอบวันนั้นก็คือปู่กับย่าเนี่ย
อา
อยู่ในครัวก็ประมาณ
อา
3 ทุ่มกว่าๆ เขาก็มีงานด่วนอะไรเขาก็แอบเอารถออกไป
เออมันเป็น
ทั้งสองคน
เรื่องของวัยรุ่น
ใช่ ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกเรื่องราวอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ว่า ก็แอบกันเอาออกไปอาจจะไปเอางานมาทำ
แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน
ครับ ยังไม่ได้จ่ายเพราะว่าท่านสารวัตรว่าคุณพ่อเขาอยู่ไกลเดินทางไกลมากว่าจะกลับไปมันจะค่ำ ท่านสารวัตรก็งั้นรีบไป
อ๋อ
พาคุณพ่อโรงพยาบาล
อืม
ทำพิธีเรื่องเอาศพเอาอะไรกลับบ้านออกให้ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็พาคุณพ่อเขานั่งรถคุณพ่อก็นั่งรอที่วัดไปถึงก็คุยกับท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ผมมาถึงเนี่ยผมจะเข้าไปในงานได้เลยไหม
ประสานก่อน
เดี๋ยวผมประสานทางเจ้าภาพดูก่อน แกก็เข้าไปสักพักใหญ่ๆก็กลับมา ก็แจ้งผมก็ มันไม่มีใครตอบรับที่จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
อืม
คุณพ่อว่างั้น ก็ปรึกษากันมันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางนู้นเขาว่ามัน ไม่สมควรผมก็ สักพักผมก็เดินทางกลับเรื่องจำนวนเงินเยียวยามันกับความสูญเสียมันเอามาวัดกันไม่ได้แล้วผมเข้าใจนะครับกับความสูญเสียมันจำนวนมันไม่รู้จะวัดยังไง
อืม
มันตีค่าไม่ได้อะผมว่า แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องขึ้นอยู่กับ ในกระบวนการทางศาลก็ ค่อยๆไปว่ากันอีกทีหนึ่ง